การขับรถ เรื่อง การยืดอายุการใช้งานเครื่องปรับอากาศให้ยาวนานขึ้น EP 398 ตอนที่ 350 การขับรถขึ้นเขา ในการขับรถขึ้นเขาเครื่องยนต์จะต้องทำงานหนักขึ้น จึงควรปิดเครื่องปรับอากาศเป็นครั้งคราวเพื่อลดภาระของเครื่องยนต์และป้องกันเครื่องยนต์ร้อนเร็วด้วย การยืดอายุการใช้งานเครื่องปรับอากาศให้ยาวนาน กลิ่นอับในห้องโดยสาร เนื่องจากในรถเกิดความเปียกชื้น เช่น พรม ยางปูพื้นเบาะ ควรนำรถหรืออุปกรณ์เหล่านั้นทำความสะอาดหรือตากแดด ในกรณีที่นำรถไปตากแดดควรปิดเครื่องยนต์เปิดเร่งแอร์เครื่องไว้ประมาณ 15-20 นาที จะช่วยลดกลิ่นเหม็นอับลดลง หากกลิ่นเหม็นอับไม่ลดลงอาจเนื่องจากภายในสกปรกทำให้รูแอร์คอเย็นสกปรกด้วย ต้องนำรถไปที่ศูนย์บริการเพื่อให้ช่วยล้างและทำความสะอาดตู้แอร์จะช่วยให้กลิ่นเหม็นอับหายไปได้ รีซีเวอร์ ตรวจปริมาณสารทำความเย็นที่ช่องกระจกบนตัวรีซีเวอร์ โดยเปิดสวิตช์หรือเครื่องปรับอากาศแล้วเร่งเครื่องยนต์เล็กน้อยอยู่ 5 นาที ถ้าช่องกระจกสีใสหมายถึงมีสารทำความเย็นอยู่เต็มหรือไม่มีเลย แต่ถ้าเห็นเป็นฟองคล้ายฟองอากาศแสดงว่าสารทำความเย็นไม่เพียงพอต้องทำการเติมให้เต็ม